สุด ตามมาซื้อไอติม งง
เราพอเรารู้ไหมครับว่าเขาถ่ายคลิปเราไปลงโซเชียล
ก็รู้นะครับแต่ก็ไม่คิดว่าแบบจะดังหรือว่าอะไรขนาดนั้น
อุ้ยแบบ เจอแบบอยากเห็นหน้าพ่อค้า
อ๋อนั่นมาจากชนเหรอ
อยากเห็นหน้าพ่อค้าขายไอติมถอดแมสให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยน่ารักมาก
อืมตกใจไหม
ตกใจอยู่นะครับเพราะตื่นเช้ามาก็มีคนทักเฮ้ยใช่หรือเปล่าถามอยู่นะครับ
อืม ดีใจไหมครับที่มีคนทักมาเยอะๆแบบนี้
ดีใจไหมส่วนตัวก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นคนที่ขี้อายไม่ค่อยอยาก เท่าไหร่ครับประมาณนี้
อืม ปกติเราทำอาชีพอะไรครับ
ก็ขายของกับทางบ้านนี่แหละครับ
ขายเป็นอะไรบ้างครับ
ขายไอติมอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อคือก็คือแต่ละวันก็คือขี่รถขายตระเวนขาย
ใช่ครับก็ขายบ้างหยุดบ้างครับ
อืมพิกัดที่ขายอยู่แถวๆไหนครับ
ปากน้ำแหลมสิงห์นี่แหละครับ
อื
แถวๆนี้เลย
ม เราอยากจะฝากคนใดอยากจะเห็นโฉมหน้าชัดๆนี่มาหาได้ไหมมาเรียกซื้อได้เลย
มาได้ไหมก็มาได้ครับแต่ก็อาจจะไม่ค่อยโอเคกับการเปิดหน้าสักเท่าไหร่เพราะไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นนะครับ
อืม โอเค
สุด ตามมาซื้อไอติม งง อุ้ยแบบ เจอแบบอยากเห็นหน้าพ่อค้า
อ๋อนั่นมาจากชนเหรอ
อยากเห็นหน้าพ่อค้าขายไอติมถอดแมสให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยน่ารักมาก ปกติขายที่ไหนคะ